โอ้ย หน้าร้อนนี้ร้อนเหลือเกิน จะหยิบรีโมทแอร์เปิดแอร์ทีเนี่ยคิดกันเลยใช่ไหมเปลืองไฟโอ้โหเห็นบิลค่าไฟออกมาเมื่อก่อนจ่ายอยู่พันห้าสองพันเดี๋ยวนี้เหรอห้าพันหลายคนเครียดกันกับค่าไฟนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีแอร์เจ๋งๆมาแนะนำเป็นแอร์ที่โคตรฉลาดแล้วก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้อารมณ์แบบประมาณว่าเราออกไปทำงานธุระข้างนอกเนี้ยกลับมาบ้านเย็นฉ่ำค่าไฟเนี่ยไม่ต้องเครียดหรือว่าเวลาอยู่ๆภายในบ้านเนี้ยโอ้โหเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะปรับอะไรยังไงมี เอ ไอ คอยช่วยเหลือได้ด้วยนะครับนี่เลยครับนี่คือ แอร์ Samsung นะครับรุ่น WindFree นะครับเป็นตัว Premium Energy นะครับก็โอ้โหชื่อรุ่นบอกอยู่แล้วซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ สุดล้ำอีกมากมายนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความล้ำที่มันมากกว่าความเย็นของเจ้าตัว แอร์ Samsung WindFree ตัวนี้เนี่ยพร้อมทั้งการประหยัดไฟแบบเบอร์ห้า ห้าดาวของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme ไอ ที กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ แอร์ Samsung WindFree รุ่น Premium Energy นะครับ เป็นแอร์ที่ต้องบอกเลยว่ามันล้ำมาก ผมจะบอกว่ามันเป็นแอร์ที่เย็นมากเนี่ยก็ แล้วแอร์ตัวไหนมันไม่เย็นบ้าง ถ้าติดแล้วไม่เย็นอย่าเรียกว่าติดแอร์ดีกว่า อันเนี้ยผมอยากให้ดูดีไซน์ก่อนเลย ตัวแอร์เนี่ยเขาจะมีรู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 เยอะมากใช่ไหมครับเขามีรูถึง สองหมื่นสามพัน รูด้วยกันนะครับทำให้เวลาที่เราเปิดโหมดตัว WindFree เนี่ยหน้ากากมันจะปิดไปแล้วลมเนี่ยมันจะทะลุเจ้าตัวรูรูรูพวกนี้ออกมานะครับทำให้อากาศเนี่ยมันไม่ปะทะเข้ามากับตัวเราทำให้ห้องเนี่ยมันเย็นแต่ว่าอากาศไม่โดนตัวใครที่แบบว่าไม่ชอบแอร์โดนตัวเนี่ยผมบอกเลยแอร์ Samsung WindFree จะตอบโจทย์มากนะครับแล้วก็แอร์ตัวนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเห็นสติกเกอร์ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าใช่ไหมครับตัวนี้ได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ห้าดาวกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทาง Samsung เขามีผลการทดสอบด้วยเมื่อเอาตัวเครื่องตัวนี้ที่ผมติด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เท่ากันแต่เป็นรุ่นก่อนหน้าของทาง Samsung เองเทียบกันหนึ่งปีนะครับรุ่นนี้ประหยัดไฟกว่ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยถึง สองพันแปดร้อยแปด บาทต่อปีกันเลยทีเดียวแต่ยังไม่หมดครับถ้าคุณอยากจะประหยัดไฟมากกว่านั้นผมบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกมันมี เอ ไอ เราสามารถเปิด เอ ไอ กดเปิดเข้าไปปุ๊บมันจะประหยัดไฟมากขึ้นอีกพันกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมอยากจะพามาดูตัวซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันกันดีกว่าเพราะว่าเจ้าแอร์ตัวนี้มันสามารถปรับแต่งนะครับหรือว่าตั้งค่าผ่านตัวแอป SmartThings ได้เลยนะครับก็อันนี้ผมเปิดแอร์ไว้อยู่ใช่ไหมที่ ยี่สิบห้า องศาถ้าเราอยากจะเปิดปิดแอร์เนี่ยผมแค่กดตรงนี้ครับ on off on off ผมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วมีทะเลาะกันอะไรนะมีแม่บ้านอยู่แล้วแบบเขาเปิดแอร์กินไฟเราจะหารค่าไฟอะไรยังไงดีแอปตัวนี้คำนวณค่าไฟให้ด้วยนะอันนี้ผมเปิดแอร์ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาอยากจะรู้ว่ามันกินไฟเท่าไหร่นะครับนี่เลื่อนลงมาด้านล่างมีคำว่า service กดเข้ามานะครับสำหรับเดือนนี้อันนี้ผมเพิ่ง reset ค่าไปจะบอกได้เลยนะครับว่าเนี่ยใช้ไฟไปแล้ว เจ็ดจุดสี่ บาทเอออันนี้สามารถบอกได้เลยนะเราสามารถเข้าไปเซตนะครับในเรื่องของค่าพลังงาน Energy ตัวนี้สามารถปรับตั้งได้เลยนะครับก็คือเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ จะมีให้เลือกเลยว่าค่าไฟเดือนนี้เราอยากจะ reset เราอยากจะเปรียบเทียบอะไรก็สามารถปรับได้นะครับมีเครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับ
เอ ไอ Energy Mode
นี่ปรับได้ค่าไฟต่อเดือนการใช้พลังงานเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายของเดือนล่าสุดเซตผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ได้หมดเลย อันนี้ถือว่าแจ่มมาก แต่ตัวแอปเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่บอกว่าเฮ้ยมันกินไฟเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ผมพามาดูตรงนี้ ตัวแอร์ตัวนี้ปรับแต่งได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับความเย็น เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ยี่สิบห้าอ่ะอยากได้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมผมลองปรับเป็น ยี่สิบสี่ หรืออยากปรับเป็น ยี่สิบสาม สามารถเซตผ่านตรงนี้ได้ ไอ้ส่วนโหมดตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับ เอาโหมดเย็น เอาโหมด dry หรือว่าเป็นโหมด purify ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลย แต่ความเจ๋งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เราสามารถปรับในเรื่องของทิศทางแรงลมต่างๆ ได้ว่าเราจะเอาลมแบบแนวไหนนะครับ หรือเราจะให้เป็นแบบลมไปซ้ายลมไปขวาหรือ fix หรือให้มันคำนวณแบบ auto อันนี้สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือฟังก์ชัน WindFree นี่ตัวนี้คือเจ๋ง ผมจะลองกดปุ๊บ ดู เห็นนะ ไอตัวแผ่นเนี่ยมันปิดไปเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติหันมาดูทางฝั่งบอกอุณหภูมิเนี่ยจะเห็นว่าตัวเครื่องแอร์มันทำอยู่ แต่ว่าหน้ากากแอร์มันปิดไปนะครับ อันเนี้ยมันยังมีลมออกมานะครับ แต่ว่าลมมันจะไม่ได้ออกมาเยอะแล้ว ลมมันจะออกมาแบบกระจายไปตามรูทั้งหมด สองหมื่นสามพัน รูทำให้ห้องเนี่ยมันยังคงเย็นอยู่ แต่ลมไม่มาปะทะตัว ตอนนี้ลมก็คือไม่ชนผมแล้ว อันนี้ถือว่าดีมาก แต่ถ้าสมมติใครที่แบบว่าโหร้อนมากต้องการให้เย็นเร็วๆ คุณก็ปิดฟังก์ชัน WindFree ไปนะครับ ต้องการเย็นเร็วกด fast นี่ เปิดกลับมา โอ้โห ลมแอร์แรงเลย ตอนนี้คือรับรู้ได้ถึงความเย็นของลมนะครับ เรียกว่าเย็นเร็วมาก อ่า แล้วก็หรือถ้าสมมุติคุณบอกว่า โอ้ยตอนนี้เราจะเข้านอนแล้วเรารู้สึกว่า มัน มันเขาเรียกว่าอะไรเสียงมันดังไปหรือเปล่า โหมด fast เราอยากได้เงียบๆเลย Quiet ครับ เราสามารถเปิดโหมด Quiet ได้ และมันก็จะปิดระบบ fast ไปนะครับ หรือจะปรับให้เป็นเน้นการประหยัดพลังงาน บางคนแบบรู้สึกติดแอร์มาขอแค่มันไม่ร้อน แต่อย่าให้มันกินไฟเกินไป เราสามารถเปิดโหมด Eco ได้นะครับ ก็ทำให้ตัวแอร์เนี่ยมันลดรอบลง ความเย็นยังคงได้เย็นเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะค่อยๆเย็นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเย็นไปเรื่อยๆ ทำให้ประหยัดพลังงานได้ แต่มันยังมีเจ๋งกว่านั้นครับ เคยเป็นไหมเราทำงานเป็นแบบ routine ปกติเข้าห้องนอนตอนช่วงเวลาประมาณสามทุ่มใช่ไหมครับ หรือสี่ทุ่มอ่ะถ้าสมมติเราเข้าห้องนอนสี่ทุ่มเราก็อาจจะอยากเปิดแอร์ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งกว่าห้องมันจะเริ่มเย็นอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติเราเข้าไปปุ๊บกดแอร์เปิด turbo mode เนี่ยมันจะเปลืองไฟ เราค่อยให้แอร์มันค่อยๆ ปรับอุณหภูมิห้องเรื่อยๆเนี่ยมันประหยัดไฟมากกว่า เราสามารถตั้ง schedule ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยผมก็มีปรับเอาไว้สามทุ่มจนถึงหกโมงสามสิบแปดหมายความว่าพอสามทุ่มแอร์จะเปิดการทำงานแล้วครับ แล้วก็ผมเซตไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศา แล้วก็มันจะปิดแอร์ตอนหกโมงสามสิบแปดหมายความว่าถ้าสมมุติคุณตื่นนอนเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะลืมปิดแอร์ หรืออาจจะใช้แอร์เนี่ยเป็นการปลุกคุณก็ได้นะ เพราะว่าถ้าสมมติปิดแอร์ปุ๊บร้อนคุณก็ตื่นอยู่แล้ว เออ อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน Good Sleep นี่สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในการนอนหลับได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเซตได้ว่าจะเอาแบบยังไงกี่ชั่วโมง ได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง เออ อันนี้ถือว่าแจ่มมาก และตัวนี้ครับ Welcome Cooling นี่คือฟังก์ชันที่ผมตามหามานานมาก หลายคนงงอะไรคือ Welcome Cooling วะ บางทีอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาด ผมกลับมา โอ้โห ถึงบ้านแล้วอยากเปิดแอร์อยากเปิดแอร์เข้าบ้านโอ้โหเมื่อไหร่แอร์จะเย็นเมื่อไหร่แอร์จะเย็นมันเครียดใช่ไหมเราอยากให้แอร์มันเย็นเร็วๆตัวนี้เราสามารถทำได้นะครับก็คือเปิดฟังก์ชัน Welcome Cooling ตัวนี้มันจะบอกเลยว่าถ้าสมมุติคุณเข้ามาใกล้ภายในบ้านระยะเท่านี้เท่านี้นะครับเนี่ยเราสามารถเซตได้นะครับให้ทำการแจ้งเตือนเพื่อว่าต้องการเปิดแอร์หรือเปล่านะครับแล้วก็จะเซตอุณหภูมิที่กี่องศานะครับจะให้ใช้โหมดอย่างเงี้ยในวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าในเรื่องของตัว Energy Saving Nonti นะครับก็สามารถแจ้งเตือนได้ว่าเฮ้ยตอนนี้แอร์มันเปิดแอร์มันปิดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเจ๋งมากไม่จำเป็นที่จะต้องรอเข้ามาถึงบ้านแล้วค่อยเปิดแอร์รอแอร์เย็นเราสามารถให้แอร์เนี่ยมันรับรู้ได้เลยว่าเรากำลังจะกลับบ้านแล้วก็ให้แอร์เปิดอันนี้ถือว่าเจ๋งมากเราสามารถ set location ของบ้านได้นะครับอันนี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อมานี่โหมด Auto Dry อันนี้คือเจ๋งมากปกติเราเคยได้ยินไหมครับเวลาที่เราขับรถยนต์น่ะแล้วกลับเข้ามาในบ้านน่ะควรจะต้องปิดโหมด เอ ซี ซี ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อให้พัดลมรถยนต์เนี่ยมันยังทำงานไล่ความชื้นออกมันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับแต่จริงๆเวลาเรามาทำเองเราก็ขี้เกียจเราอยากปิดแอร์เราก็ขี้เกียจมานั่งปรับรอห้านาทีสิบนาทีออกนอกบ้านอันเนี้ยเราสามารถเปิด Auto Dry ได้ครับพอเราเปิด Auto Dry เสร็จปุ๊บทุกครั้งนะครับที่แอร์มันเย็นถึงอุณหภูมิแล้วเนี่ยมันจะช่วยดึงความชื้นออกไปหรือทุกครั้งที่เราปิดแอร์เนี่ยแอร์มันจะเป่าอากาศจนแอร์หายชื้นอยู่นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันที่กำจัดความชื้นเพราะว่าความชื้นถ้าสมมติเจอเราบ่อยๆเงี้ยมันก็ไม่ดีนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยทุกครั้งที่เราปิดแอร์มันจะไล่ความชื้นหรือทุกครั้งที่อุณหภูมิมันถึงแล้วเช่นเราเซตไว้ที่ยี่สิบห้าองศาตอนนั้นมันจะลดรอบพัดลมลงแล้วก็ช่วยรีดความชื้นออกไปให้แอร์ตัวนี้กำจัดความชื้นภายในห้องทำได้ทั้งหมดเลยนะครับและอีกอันนึงอันนี้เจ๋งมากอันนี้คือ Freeze Wash นะครับฟังก์ชันตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันล้างแอร์ เฮ้ยปกติผมจะต้องเรียกช่างแอร์ไม่ใช่หรอไม่เลยครับตัวนี้เราสามารถเปิด Freeze Wash ได้นะครับเมื่อใดก็ตามทีที่ผมเข้าไปฟังก์ชัน Freeze Wash ตัวนี้นะครับมันจะบอกว่าใช้เวลา สามสิบถึงแปดสิบ นาทีนะในการทำความสะอาดนะครับซึ่งถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ย ตัวแอร์มันจะเริ่มเย็นจัดจนตัวคอยเย็นนะครับมันเป็นน้ำแข็งพอมันเป็นน้ำแข็งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันจะละลายน้ำแข็งครับแล้วไอ้น้ำแข็งที่มันเกาะฟินพวกนั้นน่ะมันจะดึงคราบสกปรกดึงคราบฝุ่นดึงคราบเมือกอะไรต่างๆออกไปที่ท่อน้ำทิ้งก็เรียกได้ว่าช่วยยืดอายุการล้างแอร์แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่ายังไงแอร์ก็ต้องล้างอยู่ดีนะครับเพราะว่าอย่างด้านบนของแอร์ตัวนี้มันจะมีฟิลเตอร์อยู่ไอตัวฟิลเตอร์ด้านบนตัวนี้เราสามารถดึงเองออกมาได้ง่ายๆพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บสามารถเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดฟิลเตอร์ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ล้างทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนล้างเสร็จใส่กลับเข้าไป แต่การล้างแอร์ใหญ่เนี้ยจากเมื่อก่อนเราล้างทุก หก เดือน ถ้ามีโหมดตัวนี้อาจจะยืดไป เจ็ด เดือน แปด เดือน หรือว่าอาจจะได้นานมากกว่านั้น มันก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ อันนี้ถือว่าดีมาก และต่อมาแอร์ตัวนี้นะครับเขามีเซ็นเซอร์อีก เซ็นเซอร์ในที่นี้ก็คือเขาสามารถตรวจจับได้นี่จะมีมอนิเตอร์ temperature นะครับ แล้วก็วัดในเรื่องของค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลา หรือจะปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็คุณเห็นตัวไฟที่บอกอุณหภูมิที่แอร์ไหมหลายคนผมว่าน่าจะเคยเจอปัญหากันก็คือนอนไม่หลับ เห็นไอ้ไฟเนี้ยแยงตาตลอดต้องเอาสกอตเทปปีนขึ้นไปแปะ ดูน่าเกลียด อย่าไปทำนี่ผมจะกด Lightning ตึ๊ด ดับแล้วนะครับ หรือทุกๆ ครั้งที่เราตื่นขึ้นมาปรับแอร์เคยเป็นไหมเรากดปรับแอร์แฟนตื่นพอได้ยินเสียงปิ๊บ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 นี่นะครับ อ่ะลองกดรีโมทไม่ได้ยินเสียงแล้ว อันนี้คือเงียบเลย เราสามารถปรับได้เลยว่าจะเปิดจะปิดในเรื่องของเสียงในเรื่องของไฟ อันเนี้ยสามารถเซตผ่านตัวนี้ได้คืออันเนี้ยดีมากเลยบอกกันตรงๆนะแอร์ยี่ห้ออะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เย็นเหมือนกัน แต่แอร์ที่ดีมันไม่ใช่แอร์ที่เย็นอย่างเดียว มันต้องเป็นแอร์ที่ทนประหยัดไฟ และก็smart ฉลาดแบบอย่างนี้นะครับ อย่างเจ้าตัว แอร์ Samsung WindFree Premium Energy ตัวนี้ อันนี้ผมถือว่าชอบมากแล้วแบบใครที่ติดตามสาย ไอ ที ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ผมเป็นคนบ้าเทคโนโลยีตัวนี้ถือว่าเจ๋ง และสมมติใครกังวลนะครับว่าแอร์ตัวนี้มันจะทนหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย เขามีรับประกันนะครับตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยสิบ ปี แล้วก็รับประกันค่าแรงช่างค่าเดินทางค่าอะไรเนี่ยอีก ห้า ปีเต็ม อันนี้ก็ถือว่าน่าจะทำความอุ่นใจให้ใครหลาย ๆ คนที่จะซื้อแอร์ Samsung ตัวนี้ได้นะครับ ใครที่แบบว่าหน้าร้อนนี้อยากจะให้แบบรู้สึกเย็นสบายกระเป๋าตังค์ก็ไม่แบบไม่รู้สึกเดือดร้อนอ่ะจัดแอร์ Samsung WindFree อันนี้เจ๋งจริง ข้อที่มันเจ๋งจริง ๆ เลยคืออะไรรู้ป่ะครับ หลายคนไม่เคยพูดถึง ถ้าลองสังเกตดูนะ แอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู ลองมาดูคอยล์ร้อนด้านนอกกัน อันนี้คือคอยล์ร้อนของ Samsung เทียบขนาดตัวผม จะเห็นเลยว่าคอยล์ตัวนี้มันมีขนาดใหญ่มาก ลองนึกง่ายๆ อารมณ์เหมือนกับหม้อน้ำคอมพิวเตอร์อะหม้อน้ำคอมพิวเตอร์เล็กก็ระบายความร้อนได้ไม่ดี ต่อให้ปั๊มน้ำมันดีแค่ไหน แต่ถ้าสมมติหม้อน้ำมันใหญ่ มันก็ระบายความร้อนได้ดี แอร์ถ้าลองสังเกตดู หมื่นสองพัน บี ที ยู บางตัว ไซส์ข้างนอกเครื่องเล็กมากเลย แต่ตัวนี้ หมื่นสองพัน บี ที ยู ไซส์ข้างนอกเนี่ย โอ้โห ใหญ่เท่า หมื่นแปดพัน อันนี้คือเคล็ดลับที่ทำไม แอร์ Samsung WindFree เขาประหยัดไฟกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้น่าจะถูกใจและที่สำคัญเลยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก แอร์ตัวนี้ก็สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ และถ้าสมมติใครดูคลิปนี้แล้วสนใจ แอร์ Samsung นะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ samsung dot com ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะมีอะไรเจ๋งๆ มารีวิวอีก รอติดตามกัน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เย็นปิดแอร์หน่อย สบาย